สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ช่องของ นายณรงค์ทีโคกกวดมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับ คำว่าเครื่องรางของขลังเนี่ยมีกันอยู่แทบจะทุกประเทศบนโลกนี้เลยนะครับ แต่เครื่องรางของขลังที่ผมจะมา นำมาเล่าเนี่ยเป็นของต่างประเทศซะส่วนมากนะครับ อย่างเช่น เหรียญเพนนี เหรียญเพนนีนี่ก็จะคือ เงินเหรียญนะครับ ที่ต่างประเทศเขาใช้กันที่ประเทศอังกฤษครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเหรียญเพนนีเนี่ย บันดาลได้ทั้งโชคดีและโชคร้าย เช่นหากบังเอิญเจอเหรียญตกอยู่ ถ้าเหรียญหงาย ด้านหัว จะให้โชคดี แต่ถ้าหงายด้านก้อย ก็จะเจอเรื่องร้ายๆให้เดินผ่านไปโดยไม่ต้องไปสนใจมัน ส่วนสาวๆที่เชื่อเรื่องโชคลางก็มักจะใส่เหรียญเพนนีไว้ในรองเท้า ในวันแต่งงาน เพราะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตคู่ราบรื่นมีความสุข และมีโชคลาภ แต่บางคนก็จะนำเหรียญเพนนีไปโยนในบ่อน้ำเพื่อขอพร ส่วนเครื่องรางของขลังชิ้นต่อมา คือตุ๊กตาฮูดู ตุ๊กตาฮูดูเป็นศาสตร์มาจากลัทธิวูดู ที่ชาวอเมริกัน นำมาผสมผสานกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ จนคนทั่วโลกมักเข้าใจผิดคิดกันไปว่า ตุ๊กตาวูดูคือตุ๊กตาที่นำมาเล่นของใช้สาปแช่งผู้คน ส่วนตุ๊กตาวูดูเป็นตุ๊กตาที่ใช้ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของประเทศแถบแอฟริกาตะวันตก มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว เข็มที่เราเห็น ปักทั่วร่างจนพรุน ความจริงแล้วก็คือการสอนรักษา โรค ก็คือคล้ายๆกับเป็นการฝังเข็มของแพทย์แผนจีนต่างหากนั่นเองนะครับ เครื่องรางของขลังชิ้นต่อไปคือ เครื่องดักฝัน เครื่องดักฝันนี่จะเป็นเครื่องรางของชาวอินเดียแดง เผ่าโอจิบเว ที่อยู่ทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา ซึ่งนับถือธรรมชาตินะครับ ชาวเผ่าอินเดียแดงพวกนี้ ชาวเผ่าโอจิบเว ใช้เครื่องรางนี้เพื่อดักจับพลังงานชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาทำร้ายคนในเผ่า พวกเขาจึงเลือกวัสดุที่สื่อกับพลังงานธรรมชาติอย่าง ขนนก หนังสัตว์ หรือไม้วิลโลมาใช้ทำเป็นเครื่องรางเครื่องดักฝันนะครับ มีตำนานหนึ่งเกี่ยวกับเครื่องดักฝันกล่าวว่า ถึงแมงมุมสาว ที่คอยปกป้องดูแลเด็กชาวเผ่าโอจิบเว โดยสารใยไม้ โดยการ สารใย ไม่ให้สิ่งใดๆทำอันตรายได้ แต่เมื่อชาวเผ่าขยายจำนวนประชากรและ อพยพถิ่นฐานขึ้นเหนือเรื่อยๆ แมงมุมสาวไม่อาจปกป้องเด็กๆได้ทั่วถึง เหล่าแม่ของเด็กๆจึงสานเครื่องรางนี้ ไว้เป็นตัวแทนของแมงมุมสาวเพื่อคอยปกป้องเด็กๆแทน เครื่องรางนี้ก็จะขายเป็นวงกลมแล้วก็มีการถักใยไว้ตรงกลาง แล้วก็แขวนขนนก ก็รูปร่างแปลกดีครับ ต่อไปคือเกือกม้า เกือกม้านี่ไม่มั่นใจว่าประเทศไทยเราจะมีหรือเปล่านะครับ สรรพคุณก็เพื่อเอาไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้าย แล้วก็ดูดทรัพย์ดูดโชคลาภมาให้แก่ผู้ที่ครอบครองนะครับ เกือกม้าเป็นเครื่องรางที่สันนิษฐานว่า เริ่มใช้ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณมาแล้ว ในสมัยนั้น นักพนันจะใช้เรียกโชคตอนเล่นการพนันแข่งม้า ทางยุโรปก็มีตำนานเรื่องเล่าว่า ช่างตีเหล็กคนหนึ่งใช้เกือกม้า ต่อสู้กับซาตาน กระทั่งได้รับชัยชนะ และได้สั่งห้ามไม่ให้ซาตานและสมุนทำร้าย หรือรังควานบ้านที่แขวนเกือกม้า ชาวยุโรปจึงนิยมนำเกือกม้ามาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อป้องกันคำสาปหรือสิ่งชั่วร้าย จากเหล่าสมุนของซาตาน และพวกเขายังเชื่ออีกว่า ยิ่งเป็นเกือกม้าที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว จะยิ่งขลังเป็นพิเศษ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ต่อไปคือ นัยน์ตาปีศาจ สรรพคุณป้องกันสิ่งชั่วร้าย เคยได้ยินประโยคที่ว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองไหมล่ะครับ ประโยคนี้สอดคล้องกับเครื่องรางชิ้นนี้เป๊ะเลยครับ เพราะมีสโลแกนว่า มองมาร้ายฉันใด มองร้ายกลับฉันนั้นยังไงล่ะครับ นัยน์ตาปีศาจเป็นเครื่องรางยอดนิยมของประเทศแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยเฉพาะประเทศตุรกี เปรียบเสมือนกระจกเงาที่ช่วยส่งผลสะท้อนกลับไปยังผู้ที่จะจ้องทำร้ายผู้อื่น นอกจากนี้นัยน์ตาปีศาจยังช่วยสะท้อนเคราะห์ร้าย หรือปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้ออกไปได้อีกด้วย ตามธรรมเนียมโบราณของชาวตุรกี เชื่อว่าหากบ้านไหนมีทารกเกิดใหม่ ให้สวมสร้อยนัยน์ตาปีศาจก่อนพาลูกออกไปข้างนอกบ้านนะครับ เพราะจะช่วยให้ทารกรอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายได้ นี่แหละครับ วันนี้ก็นำเรื่องราวแปลกๆที่เราไม่ค่อยรู้มา ให้ท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะมีสาระสำหรับบางท่าน หรืออาจบางท่านจะมองว่าไม่มีสาระ ผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านที่รับฟังทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ผม และสำหรับช่องนี้นะครับ ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ